เอาดำมาเยอะก็มีคนถือไม้ดำให้อย่างดีที่ ตกลงเจ้าเป็นดำเองที่พอนี่นะ <laughs> อันนี้ขบวนของตำบลได้ครับนี่นะ
ไอ้รพสตพระแบนจ้ะ
ผ้าเบนกับผ้าเบน เอ๊ะมึงโคตรพอโคตรแม่น้ำเกียน้ำเกียมาปลูกไงครับน้ำเกียหรือออกซิเจนนี่นะ ออกซิเจนครับผม โอ้ ใส่ออกซิเจนก็ได้หมาแต่ลิโตนซาแต่มาสู้ <laughs> โอ้ยสักอีกแล้วสักอีกแล้วอีแม่นะสักอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเมาเปลี่ยนตามเป็นไปได้ไปงานแทนดีไปแต่ว่าสู้ <laughs> พาเราแวะโรงพยาบาลพาเราแวะโรงพยาบาลเลยเร็ว ผู้สาวน้อยผู้สาวน้อยดำมาเยอะผู้สาวน้อยดำมาเยอะ ปาดโถปาดโถ ปาดโถ เรียนอยู่ไหนครับเรียนอาชีวะราชภัฏนี่นะ <laughs> ผู้สาววัฒบอล รพสตหินตั้งครับหินตั้ง หินตั้งครับห้ามสะกดผิดนะครับผม หินตั้งครับหินตั้ง <laughs> รพสตหินตั้งครับผม เอานอนูมานำเด้อหินตั้งเด้อ โอ้โหบักเงาะพี่น้องบักเงาะ <laughs> บักเงาะครับบักเงาะ ระยะสุดท้ายก่อนโอ้ยผู้ป่วยไตวายระยะสุดท้ายไอ้ อีกบ่จับมือก็จะได้ไปส่งสการแล้วมั้งพอ <laughs> ระยะสุดท้ายครับระยะสุดท้ายระยะสุดท้ายก็ได้มาเดินขบวนนำโมโอ้สุดยอดครับสุดยอดอำเภอเชียงคานอันนี้เอารพสตได้ครับนี่นะ บ้านธาตุค่ะบ้านธาตุค่ะสุดยอดค่ะ ธาตุพี่น้องอู้สุดยอดสุดยอดตำบลธาตุธรรมเยอะสาวสวยค่ะสาวน้อยค่ะ
มาจากรพสตธาตุค่ะ
ธาตุค่ะธาตุค่ะมาจากธาตุค่ะ โอ้มีดุริยางมาเองเด้อรพสตธาตุตำบลธาตุ สุดยอดโอ้ตีจนว่าตีจนว่าไม่รุด ครับบอกพี่น้องอาชีพพิธีกรเนาะขี่รถมานำเพื่อนพูดนะย่างแล้วก็ขี่รถโอ้ยเมียเจ็บไต โอ้ยย่างไปแล้วก็ย่างมาใครได้เห็นรถหกล้อเลนไหมค่อยไปนำแนวค่อยเมีย <laughs> เจ็บแต่โอ้ยโยกโยกตกรถตกรถโอ้ยสับนี้ก่อนนะพี่น้อง ดมยา
แม่เป็น
แม่เป็นวินดิโอ้ยางแต่ไกลๆเนาะเฮ้ย
อีกอย่างอีเมเป็นผู้ป่วยมะเร็ง
โอ้เป็นผู้ป่วย ผู้ป่วยก็มาร่วมขบวนนี่แม่ครับ
ถ้าบ่มันน้อย43หนึ่งถ้าคาดอีเมไปก็เลือด42
ก็เลยได้มานำเพิ่น
ก็ต้องได้มานำเพิ่นร่วมกิจกรรมนำเพิ่น
ป่วยก็ได้มา
มาเพราะว่าเฮามาเป็นอาสาแล้วนะ
โอ้
แต่เฮาต้องทำหน้าที่ มาร่วมกิจกรรม
แม่ป่วยเป็นโรคหยังก็
มะเร็ง
เป็นมะเร็งลำไส้ติ
เร็งลำไส้ระยะ3
นึกว่ามันแสดงเอาอีหลีนี่นะ
ระยะ3ค่ะ
พายาวอาลาดเลย
พาตะลิ้นปีฮอด
ตอนนั้นก็มาร่วมขบวนสวยแม่นะ ย่างจนเป็นลม อาสาครับ เป็นอาสา จิตอาสาครับผม ตำบลท่าบมเนาะแม่เนาะ โอ้ บ้านท่าบม
รพ.สต. ท่าบม
รพ.สต. ท่าบม ตำบลหยัง
ตำบลเขาแก้ว
เขาแก้วครับผม
อสม.